ปีนตรงไหนเนี่ย ฮะ
อะไร
จะปีนยังไง
ปีน ต้องปีนข้างไหน
ไม่อยากเป็นลิงทีมง่ายกว่ามั้ย
ไม่มีไม่ใช่ลิง
มาครับ ปีใหม่เดี๋ยวก็มาอีก ฮะ ใคร วันนี้วันที่สี่แล้วครับ อืม ไม่หนาว แต่เย็นๆนะ
ยังไม่กลัวร้อนเหรอ
ฮะ
ไม่กลัว
พอแล้วมันต้องเข้ามา
ค่ะแค่นี้
ไป ตำมะยมตา
ทำส้มตำให้เมย่าด้วย
ตำส้มตำมะยมเนาะ
ใช่
นี่นี่ดูนี่เร็ว เยอะไหม ไปเดี๋ยวเตรียมเครื่องกันใกล้ๆใส่พริก ใส่กี่เม็ดดี ไม่ยากกินปะ กินไม่ได้นะเผ็ดนะฮะ
กิน อยากกินโจ๊ก
กินโจ๊กนะ
ค่ะ
ใส่หลายแซ่บหลาย ถือนิ่งๆที่กล้องอ่ะ เออ พอยังพริกอะ พอยัง
พอแล้ว
คิดว่าเผ็ดปะ
เผ็ด ขนาดตอนน้องไม่ชอบกินหมูกับตอนนี้กินพริกขี้หนูยังเผ็ดเลย
เหรอ
ค่ะกินทั้งอันเลย
ไปใกล้ ทำทำทำมือนิ่งอย่างงี้ทำนิ่งๆ ทำให้ตรงๆอ่า
ทำแบบนี้
เออทำนิ่งๆล็อกมือไว้ เผ็ดแน่ๆเนาะ ต่อไปก็ไปน้ำตาล
กล่องไก่ เค เอฟ ซี มีย่ามี
เออ
ค่ะ
ตาลตาลแดงลงไป
ค่ะ ดูพริกเนี่ย
อืม แล้วก็ใส่มะยม
คำตำมะยมนะคะทุกคน
อืม ตำมะยมนะคะทุกคน ลองเข้าตา แป๊บนึงนี่
สวยไหม เหมือนดอกไม้เลย
หืม
เหมือนดอกไม้เลยไม่เหมือนตำมะยม
ไปกัน มะเขือหืน
แบตมันยังเหลือเจ็ดสิบเหรอ
มะเขือ อ่า
ต้องชาร์จนะ
เดี๋ยวชาร์จ มะเขือหืน มะเขือหืน กินเป็นไหมไม่ยาก
ไม่เป็น
ใส่ลงไป
มันมีคนอ้วนนะคะ อันนี้ไม่ อันนี้ชอบกินของเยอะนะคะ ชอบกินหมูนะคะก็เลยอ้วน
จริงป่ะ
จริง
ต่อไปก็เป็น ผงชูรส
ของชูรสอะไรคะ ของชูรสใส่แล้วอร่อยคะ
ถ่ายตรงๆ <laughs> อย่างนี้ดิ เออให้มากล้องตรง จะกินได้ไหมเนาะไม่ยาก
ถ้ากินเผ็ดก็กินไม่ได้
น้ำปลา นี่ดูปลาร้า นี่เลย หอมไหม
เหม็น
อย่าใกล้ใหญ่ดิ
เขาเห็นชุดมิย่า ฝีมือเหม็นมากเลยค่ะ
หอม
กดแย่เยอะๆนะคะ ไอ้กับอะไรเยอะๆนะคะ
อืมอร่อย
ไม่อร่อยใช่ไหม
อร่อยสิ อ่ะถ่ายตรงนี้ ตั้งกล้องนิดนึงไว้
ทำไมไม่เห็นมีมะละกอเลย
แล้วก็ไม่มีอ่ะรอตามา โอเคปะ
โอเค ฝึกหู
อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ ชิมกัน นี่ส้มตำมะยมก็เสร็จแล้วเนาะ ฝีมือไม่ยากเติม
นี่เธอฉันว่าแบบนี้สวย
ไม่ยากจะหางอหน่อย
มีคนมาเราเข้า อ๋อให้ภาพหรือว่าตาย นี่มันไม่ใช่
อืม
ค่ลิปสติกเอง เอมิลี่เอาภาพมาให้ฉันดูดีหรือแกอยากจะให้พวกเราหลอกหลอน อ๋อเหรอ สมน้ำหน้าเหรอ
กินผักขาวตอง
เฮ้ยแก
ปลาแดกหนึ่งตอน
ครูคะครูเก็บไว้เลยค่ะ เดี๋ยวจะไปไหนอ่ะเดี๋ยวพวกเธอห้ามวิ่งนะเข้าใจไหมเดิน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 นะเข้าใจหรือเปล่า
อืม
หยุด มองตรงนี้สิ
ยาชิมไหม
เธอจะต้องมอบรูปภาพ
ไม่
ไม่อ่ะ
ให้พวกเรา
ไม่เอาเหม็น
เหม็นไงหอมตาย
ซะที่ไหนล่ะ
อืม แบบ
เออเครื่องสำอางไม่กันน้ำอย่าเอมิลี่หารูปหน่อย แม่เด็ดจริงๆเขาเก็บเป็นคอลเลกชันนะ สาวๆ <laughs> ขายอะไรอ่ะขอลองกินหน่อยนะอืมอร่อยนะเนี่ยขอกล่องหนึ่งสิได้ได้ได้คุกกี้หนึ่งกล่องเท่ากับรูปภาพหนึ่ง
ปลาแดก ปลาแดกชิ้นใหญ่ๆ
อ๋อได้ ยิ้มหน่อย
อืม
อันนี้จะรูปเธอ อะไรเนี่ยปะโถเอ้ย เอ้านี่เพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูสิว่าอยากจะกินอะไรคุกกี้หรือว่าแคนดี้กันนะ เอาละเออใครอยากจะตอบข้อนี้ เออไม่มีเออเอ็มไม่เลยแล้วกัน
ครับ
นี่ลินซี่เร็วเข้าค้นกระเป๋ามาเลยเออโอเคค่ะเอ่อการบ้านอาทิตย์ที่แล้วครูสั่งว่าทำอะไรในช่วงปิดเทอมอ๋อใช่เล่ามาเลย เร็วเข้าสิแกมีอะไรอยู่ข้างในเร็ว
ปลาแดกขยง ปลาร้าขยง
คือเอ่อหนูไปเข้าคอร์สกำจัดหนูมานะคะ
เมีย ถ่ายเมียบ้าง นี่ค่ะ
สวยแล้ว
คนสวยอยู่นี่นะ
อยากจะหนูได้เยอะเลยค่ะ
อืม ความสวยเนาะ
ส่วนอันนี้คนอ้วน
นี่แกเอากระเป๋ามา ใช้สมองบ้างสิ
โอเคไหมคะ
เห็นไหม
ต้องเคี่ยวโจ๊กอร่อยอร่อยนะคะนี่
ทีนี้เราก็รู้โอ้ ยเจ็บ
อันนี้คืออะไรเผ็ด
เผ็ด
เด็ก
โทษทีค่ะครู
เด็กก็ไม่ชอบนะ
เดี๋ยวหนูเล่าต่อนะคะ
อือหือ
ไป อย่าลืมกดไลค์ให้โจ๊กด้วยนะคะ กดแยกให้ส้มตำนะคะ
ดูสิว่าแกจะทนได้เท่าไหร่
ได้ไงล่ะ
พูดกันดีๆไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ได้
นี่ไม่ยาก
เอารูปภาพมา
ปลาเน่า
ช้าใครจะให้
แหวะ
คนละอันกันไหมแต่นั้นไม่ใช่กล้องฉัน
ดู อร่อยนะ
กินก่อน
ฮะ
เราไปกินก่อน
เอาก็ว่ากล้องฉันหายไปไหนเออ
นี่อ่ะ
กิน
เดี๋ยวดิ
อ่ะแล้วพวกเธอ
ไม่เห็นยังไม่เห็นจะกินได้เลย
อือหือ
โอ้กล้องฉันเป็นอะไรไหมพวกเธอกลับบ้านไปเลยไปขอถ่ายรูปหน่อยฉันจะเอาไปลงในแฟ้มเด็กดื้อ อะไรเปล่า อืม ฮะ โอเคอยากจะเล่นแบบนี้ใช่ไหมยิ้มโอ้ นี่แก ทีนี้ตาเธอไม่ไม่ฉันไม่ยอมให้ถ่ายหรอก ให้ดูดูดูนะ
อืม
สม
อ่ะสวัสดีก่อน
โอ้ ยแสบตา
ขาจก
สวัสดีค่ะ
เอาภาพไปสิยะ
ฝากช่องเนี้ย
ฝากช่อง คุณครูเมย่าด้วยนะคะ
โอ้ลินซี่ แกนี่ตลกจริงๆเลยอะ